พี่เบิ้มคะ
อ้าวน้องออมมีอะไรครับ
เจเจอยู่บ้านปะคะ
อ๋ออยู่อยู่อยู่นี่เมื่อกี้เห็นท่องบทละครเรื่องโรมิโอกับจูเลียตอยู่ข้างบนน่ะ
เจเจเนี่ยนะคะซ้อมบทละคร
ใช่เมื่อกี้เบิ้มแอบดูนะครับเห็นได้ยินท่องอย่างคำมาคำเมนเลยนะท่องดัง สงสัยจะเวอร์ชั่นใหม่เวอร์ชั่นจีนฮกเกี้ยนนะครับ ล้อเล่นมีอะไรด่วนไหมครับเดี๋ยวไปตามให้ไหมเดี๋ยวปลุกให้
อ๋อไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะงั้นออมฝากหนังเนี่ยให้เจเจด้วยนะคะ
อือหือ
พี่เบิ้มจะไปตลาดเหรอคะ
ถือตะกร้าทั้งขนาดนี้คิดว่าจะเป็นเล่นสเก็ตบอร์ดเอสเพอร์นานนะครับ
พี่เบิ้มนี่ตลกจังเลยนะคะหน้าตาดีจิตใจก็ดีถ้าพี่เบิ้มไปตลาดออมขอฝากพี่เบิ้มส่งไปรษณีย์ด้วยนะคะ
รู้ทั้งรู้ว่าน้องหลอกใช้แต่พี่ก็ชอบฟัง
ขอบคุณนะคะ
ครับ
นี่ค่าส่งกับที่อยู่นะคะ
ไอ้หนังเนี่ยส่งไปรษณีย์ส่วนซีดีให้เจเจ
ไม่ใช่ค่ะหนัง Toy Story เนี่ยให้เจเจส่วนซีดีรวมเพลงรักเนี่ยให้พี่นาวิน
อืม
เอาง่ายๆค่ะพี่เบิ้ม
อ่า
เจเจ Toy Story
อ่า
ซีดีพี่นาวิน
อ๋อ เจ เจ Toy Story ซีดีพี่นาวิน เจ เจ Toy Story ซีดีพี่นาวิน เจ เจ Toy Story ซีดีพี่นาวินถูกไหมครับ
เอาไปแล้วนะคะ
โอเค
เดี๋ยว
เอา
เพื่อความมั่นใจออมขออีกรอบ
อย่ามาลองภูมิกันนะสิ เจ เจ Toy Story ส่วนซีดีพี่นาวิน
เก่งมากค่ะขอบคุณนะคะงั้นเอาไปนะคะ
ครับ เจ เจ Toy Story ส่วนซีดีพี่นาวิน เจ เจ Toy Story ส่วนซีดีพี่นาวิน
พี่เบิ้มพี่เบิ้มพี่เบิ้มจ๋าเดี๋ยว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 โอ้ยโชคดีนะเนี่ยนึกว่าไปตลาดแล้ว
อะไรจ๊ะ
อย่ารีบฝากซื้อของเลยค่ะ ซีอิ๊วร้านเจ๊สี่ปลาสำลีร้านป้าจุ๋ม
อืมซีอิ๊วร้านเจ๊สี่ปลาสำลีร้านป้าจุ๋มโอ้ยสบายมากอยู่แล้วสำหรับน้องบานเย็น
ถูกต้อง ขอบคุณ
ไม่เป็นไร จะส่งอะไรให้น้องออมวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรมันคล้องกันอยู่แล้ว เจเจให้ซีดีส่วนปลาสำลีให้เจ๊จุ๋ม พี่นาวินให้ Toy Story ส่วนซีดีให้ซีอิ๊วอ้าว เจเจให้ปลาสำลีส่วนเจ๊สีให้พี่นาวิน โอ้โหเจ๊สีก็มาต่อยเราพอดีสิวะ
พี่เบิ้มพี่เบิ้มยืนท่องอะไรอยู่คนเดียวครับเนี่ย
ก็น้องออมเลยฝากของให้เจเจเนี่ยไม่รู้อะไรมันงงกันหมดมันคล้องกันไปหมดเลย ซีดีให้เจเจ อันนี้แหละ
อันนี้ฮะ
นี่เลยซีดีให้เจเจเลยโอ้โหเกือบงานเข้าแล้ว
เป็นกำลังใจให้เสมอนะ สู้สู้ เฮ้ย เมื่อกี้นี้พี่เบิ้มบอกว่าใครเป็นคนส่งจดหมายที่เจเจนะครับ
น้องออมไง
ออม ออมที่อยู่บ้านข้างๆนี่นะพี่
ก็ใช่นะสิ
เฮ้ย
ถูกมันเคยบ้าได้เล่าไอ้นี่นี่
เป็นกำลังใจให้เสมอนะ สู้ๆ แถมมีรูปหัวใจวิ้งวิ้งติดมาด้วยอ่ะ เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าออมจะเขียนการ์ดแบบนี้ส่งให้เราด้วยอ่ะ หรือว่า สวัสดีครับ
เฮ้ยธันวาคืนนี้ดูบอลที่ไหนดีวะ
ก็ดูที่ทีวีสิวะฉันเคยดูที่ตู้เย็นนะเว้ยแต่ว่าไม่เจอนักเตะเจอแต่ผักกระเฉด
แกจะกวนฉันทำไมวะเนี่ย
ฉันล้อเล่น คืนนี้ฉันก็ยังไม่รู้เลยว่าว่าจะดูบอลที่ไหน อ๋อ ไอ้โจ้ แล้วฉันก็ไม่แน่ใจว่าว่าคืนนี้ฉันจะว่างหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะมีสาวๆแถวนี้เนี่ยชวนฉันไปดินเนอร์กันสองต่อสองใช่ไหมจ๊ะ
ฉัน จะชวนคุณไปกินข้าวเนี่ยนะ
ใช่ ก็คุณแอบชอบผมอยู่ นี่คุณผมอ่อยให้คุณขนาดนี้แล้วเนี่ยถ้าจะให้อ่อยมากกว่านี้ผมต้องถกขากางเกงขึ้นมาโชว์ขาอ่อนแล้วนะ
ไม่ต้องถึงขนาดนั้น เก็บขาเล็กๆรีบๆของคุณเนี่ยนะ เอาไว้จีบผู้หญิงคนอื่นเถอะ
นี่ไง นี่ไงเวลาที่อยู่ที่ออฟฟิศก็พูดอย่างเงี้ยพอผมกลับบ้านไปโทรหาผมก็ธันวาคะธันวาขา
ธันวาขา จริงๆธันวาเนี่ยนะคะ ก็หน้าตาดีนะ เสียอยู่อย่างเดียวเองอะเจ้าชู้บ้ากาม หื่น ห่วย
ด่าแบบเนี้ยไม่ได้เสียอย่างเดียวนะ เสียหลายอย่างเลย
นี่คุณปากแบบเนี้ยจะมีใครดึงคุณลงมาจากคานไหม
ถ้าเกิดว่าลงมาจากคานเนี่ยนะ แล้วเจอผู้ชายอย่างคุณ ฉันขอตายอยู่บนคานอย่างสมศักดิ์ศรีจะดีกว่า
ทำงานต่อ
ฮัลโหล ค่ะแม่ อุ้ย มันอยู่ในล็อกเกอร์ค่ะแม่ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ
ดอกไม้มาส่งคุณนุกภาวินีครับ
ใครส่งดอกไม้มายังงูพิษวะ คุณครับ ผมเป็นเพื่อนกับนุกนะครับเดี๋ยวเอาไว้กับผมก็ได้ครับครับ ขอบคุณนะครับ วันเกิดของหนู ป๋าขอให้หนูมีความสุขมากๆคิดถึงหนูนะ ว่างๆมาหาป๋าที่บ้านบ้างนะจากป๋า โอ้โหยายงูพิษเอ้ยเราบอกว่าจะตายบนคานที่แท้ก็มีแฟนแก่
ลงมาแล้ว เอาแล้วแกทำอะไรของแก
นุก สุขสันต์วันเกิดนะ ขอให้นุกมีความสุขมากๆ
คุณรู้ได้ยังไงว่าวันนี้วันเกิดฉัน
มันก็ไม่ยากที่จะหาหรอกถ้าเราตั้งใจจริงๆนะ และอีกอย่างเราก็เป็นเพื่อนร่วมงานกัน มันไม่ผิดใช่ไหมที่เราจะซื้อของขวัญวันเกิดให้เธอ
เดี๋ยวนะ คุณป่วยหรือเปล่า
เปล่า เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันเราก็อยากให้ดีๆกันไว้เราว่า เราเลิกทะเลาะกันเถอะนะแล้วก็ เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันดีกว่า อ่ะ สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบใจมากนะ
ไอ้งูพิษคิดว่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอเหรอคนอย่างเธอย่างให้ฉันเข้าไปเป็นเพื่อนหรอกนี่ดูไว้นะเว้ยโจตีงูต้องตีให้หลังหักอย่าให้แว้งกัดเราได้ ดอกไม้ช่อนี้ของแฟนป๋าเธอ
แฟนป๋าอะไรของคุณ
ยังมาทำปากแข็งยังมาทำปากแข็งนี่เอาไปอ่าน แล้วนี่ถ้าเกิดว่าคุณสองคนว่างนะช่วยพามาเปิดตัวที่ออฟฟิศนี่ด้วยผมอยากจะไหว้ขอบคุณทั้งสองที ไหว้ทีแรกคือขอบคุณที่ป๋าคนนั้นเนี่ยช่วยดึงคุณลงมาจากคานไหว้ทีที่สองไหว้เพราะว่าเขาแก่ <laughs> ทำงอนทำงอนยิงงูพิษ
เฮ้ย นี่นุกเขาโกรธที่เราไปแซวแฟนเขาขนาดนี้เลยเหรอวะ
โจ อย่างเงี้ยร้ายมากจะบอกให้ แกล้งอำเองนั่นแหละอย่าไปเชื่อ เป็นกำลังใจให้เสมอนะสู้ๆและหัวใจวิงวิง หรือว่า ออมจะคิดอะไรกับเราจริงๆ เอ้ย บ้าน่ะ คิดเข้าข้างตัวเองเกินไปแล้วเรา แต่ว่าเราก็หน้าตาดีเหมือนกันนะ หรือว่า เอ้ย แต่ก็ไม่เห็นออมมีท่าทีอะไรมาก่อนเลยอ่ะ อันนะอันนะ เอ้ย หรือว่า ออมเนี่ย จะอินกับบทจูเลียตมากเกินไป จนเกิดรักเราขึ้นมาจริงๆ เอ้ย แต่ก็ไม่
น้องเจเจค่ะ เป็นอะไรมากไหมคะ นั่งพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับพอดีว่าเจเจเนี่ยกำลังท่องบทละครที่จะต้องไปแสดงงานโรงเรียนนะครับ
อ๋อ แล้วไป
<laughs> พี่บรรเย็นครับ
ค่ะ
ในฐานะที่พี่บรรเย็นเป็นผู้หญิงนะครับ
ค่ะ
เจเจอยากจะรู้ว่า ถ้าเกิดว่ามีสาวเขียนการ์ดมาส่งมาให้เราเนี่ยนะครับ แล้วบอกว่า สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ พี่บรรเย็นคิดว่าเขาจะคิดไงกับเราเหรอครับ
เป็นกำลังใจให้นะเขาก็คงอยากจะให้กำลังใจน้องเจเจมั้งคะไอ้ส่วนสู้ๆนะเขาก็คงอยากจะให้น้องเจเจสู้อะค่ะนี่ไม่เข้าใจตรงไหนหรอคะ
โอ้ เจเจไม่น่าถามพี่บรรเย็นเลยอะ
เอา
คือว่าเจเจอยากจะรู้ว่า ผู้หญิงที่เขียนการ์ดส่งมาให้เราแบบนี้นะครับ
อือฮึ
เขาเนี่ยจะคิดอะไรกับเรามากกว่าการเป็นเพื่อนหรือเปล่า
อ๋อไม่มั้งคะมันก็แค่เพื่อนให้กำลังใจเพื่อนธรรมดานี่แหละค่ะ
โอ้ เจ็บ แล้วถ้าเกิดว่า เขาเขียนรูปหัวใจแบบนี้ตามท้ายมาด้วยเหรอครับตามด้วยซีดีเพลงรักด้วยเหรอครับ
ชอบชัวร์ค่ะน้องเจเจ
เฮ้ยแค่รูปหัวใจกับซีดีเพลงรักเนี่ยมันเปลี่ยนความหมายขนาดนั้นเลยเหรอครับ
น้องเจเจค่ะผู้หญิงเราเนี่ยนะคะถ้าลองได้ให้รูปหัวใจแล้วเราก็เปรียบเสมือนเราได้มอบหัวใจให้แล้วล่ะค่ะ
เฮ้ย แล้วนี่เขาจะชอบเจเจจริงๆเหรอครับ คือว่า เราเป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งนานแล้วอะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาก็ไม่เห็นจะมีท่าทีอะไรมาก่อนเลยอะครับ
น้องเจเจค่ะเขาเรียกว่ามารยาหญิงค่ะ มันก็เหมือนผู้หญิงกับผู้ชายถือเชือกคนละด้านไงคะผู้หญิงอะนะคะถึงเขาจะชอบเขาก็ไม่เดินมาหาเราหรอกค่ะเขาแค่กระตุกเชือกนิดๆแล้วที่เหลือเขารอให้เราเดินเข้าไปหาเองค่ะ
เจเจจะทำไงดีล่ะครับ
น้องเจเจค่ะ หัวใจวิ้งวิ้งเนี่ยมันก็หมายถึงเขากระตุกเชือกแล้วค่ะน้องเจเจเดินเข้าไปหาได้เลยค่ะพี่เยลลีรับรองว่าได้เป็นแฟนกันชัวร์ค่ะ
ใช่ครับ
เอ้ย อุ้ยน้ำขวดนี้ถือว่าเป็นค่าปรึกษาแล้วกันนะคะ